ชมครับสิ่งที่น่าสนใจในบูธ Deepal ก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจากน้องง่วงของเรานี่เองนะครับ Lumin ตัวนี้เนี่ยมี 2 รุ่นย่อยที่ทาง Deepal เขานำมาจำหน่าย จะเป็นรุ่นที่ชาร์จเฉพาะ AC อย่างเดียวนะแล้วจะมีรุ่นที่ใช้ DC ชาร์จได้ด้วยนะครับ หัวชาร์จเป็น J1772 เหมือนกันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่โชว์ในวันนี้เป็นรุ่นท็อปด้วย ที่ชาร์จ DC ได้นะครับนอกนั้นตัวรถเมื่อกี้ฟัง brief มาจากเจ้าหน้าที่นะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับไล่มาที่ด้านหน้านะครับเขามีการวางมอเตอร์ไว้ที่ด้านหน้าด้วยเดี๋ยวจะได้เปิดให้คุณผู้ชมชมนะครับดีไซน์ตัวรถด้านหน้าก็ทันสมัยมีไฟโปรเจคเตอร์แล้วอะไรแล้วนี่แหละครับดีไซน์ที่บอกว่าน้องง่วงแต่ผมว่าดูน่ารักดีนะครับด้านหน้าเราเห็นอะไรบ้างเราเห็นแผงแอร์นะครับอยู่ข้างในก็ประมาณนี้นะครับไล่มาที่ด้านข้างนะครับให้ยางมาถือว่าใหญ่นะสำหรับรถไซส์ compact นะครับ165 70 R14 เป็นฝาครอบมีล้อกระทะอยู่ข้างในนะครับยางเป็น ไซหลุนยางจีน นะครับไล่มาที่ด้านข้างนะครับดีไซน์คล้ายๆกันกับ รถมินิคล้ายๆกันนะครับข้างในนั่งได้4คนนะ ล้อ195 165 70 R14 ข้างหลังยางไซหลุนเหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็เห็นกระจกเป็น changan ด้วยนะครับเหมือนกันเลยทีนี้มาที่ด้านท้ายนะครับไฟนี่ดีไซน์คล้ายๆกับข้างหน้าเลยนะครับน้องง่วงง่วงข้างหน้าแล้วก็มีดีไซน์ที่ข้างหลังคล้ายกันเลยเป็น LED ที่กรอบนะครับแต่ว่าด้านในเป็นหลอดไส้นะ แต่เราจะไม่เห็นข้างในว่าเป็นหลอดไส้มันจะมองยากนิดนึงนะครับถ้ามองจากข้างหลังข้างๆแต่ไฟเลี้ยวก็ดูว่าเป็นหลอดไส้เหมือนกันนะครับนอกนั้นไฟเบรกไฟถอย ก็น่าจะเป็นไฟ LED แหละด้านท้ายเปิด ฝาท้ายออกมาแล้วประมาณนี้เดี๋ยวผมปิด ให้คุณผู้ชมดูใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็เปิด แบบนี้มีสวิตช์อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ พับเบาะดึง สลักพับได้เลยแบบนี้จะเอนกลับมาก็ดึงได้เลยมันมาเอนจากเนี้ยอีกไม่ได้แล้วนะครับ ข้างใน ผมขอดูว่าเราเปิดได้ไหมนะ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับข้างในเป็นพื้นแล้วไม่มีอะไรแล้วครับมีแค่ฮุกเอาไว้ยึด อาจจะยึดเป็นไอโซฟิกยึดเบาะเด็กก็เกี่ยวลงมาจากตรงนี้ได้นะครับแล้วดึงเชือกพับไปทั้งสองเบาะก็เก็บของได้แล้ว งานประกอบ ในความรู้สึกผมนะครับ ก็ทำพ่นสีได้เก็บมาครบ อยู่นะครับเก็บมาครบอยู่ วัสดุปิด ก็มีมาครบนะครับมีมาครบงานค่อนข้างดีงานถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ปิดประตู ท้ายฟึบมามี ไฟอันนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นน่าจะเป็นฝั่งนั้นเป็นตัดหมอกหลัง อันนี้เป็นไฟถอยนะฮะ แต่อันนี้ครับคุณผู้ชมครับที่เขาแซวกันว่าวิธีในการเปิดก็จะต้องมีเทคนิคในการเปิดนิดนึงนะฮะจริงๆแล้วพยายามเปิดมือเดียวได้นะ เรา ดันไปนะครับแล้ว เอียงมือมาเปิดได้ ข้างในเนี่ยสามารถจะเสียบกุญแจแหย่เข้าไปตรงนี้ได้นะ แล้วก็ดึงออกมานะครับปุ๊บ อย่างนี้ไม่ยากไม่ยากนะครับ เปิดเข้ามา วัสดุแผงประตูเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับจากที่สัมผัสเมื่อสักครู่ สวิตช์ไฟไม่มีสวิตช์ไฟจะอยู่ตรงกลางทั้งหมดเลย ก็ออกแบบมาประตูยาวจะ เป็นรถในแบบ2ประตูเพื่อให้เข้าไปข้างหลังเนี่ยง่ายนะครับ ผม เข้ามาในรถแล้วด้วยความที่เป็น รถไฟฟ้าเนี่ยไม่มีอุโมงค์เกียร์ตรงนี้ โล่งข้างล่างหมดเลยนะครับหน้าจอ คนขับ บอก State of Charge นะครับกี่เปอร์เซ็นต์แต่จะบอกเป็นตัวเลขเมตริกนะครับไม่ได้บอกเป็นกราฟิกสวย ก็ครบอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขเมตริกบอก State of Charge บอกความเร็วไฟเตือนตำแหน่งเกียร์ทุกอย่างนะครับ แต่หน้าจอตรงกลางนี้นะครับน่าจะมีความกว้างถึง12นิ้วเลยเป็นหน้าจอ Infotainment ครบหมดเลยตรงนี้ชอบมากๆเพราะว่าเขาเอาช่องแอร์ลงมาให้หน้าจออยู่ข้างบนเลยตัวสวิตช์ควบคุมแอร์นะครับทั้งหมดอยู่ ที่ด้านล่างหมดเลย มีปุ่ม push start มีสวิตช์ปรับแอร์ AC ปรับความเร็วลมก็มีครบหมดทุกอย่างอยู่ตรงนี้อาจจะดู simple นะครับแต่ว่าผมชอบแล้วเพราะว่ามันสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลยเขาทำปุ่มแยกออกมาตรงนี้ดีมากๆนะครับไล่ลงมาที่คอนโซลเกียร์ข้างล่าง คล้ายๆกับ Good Cat เลยหมุน อันนี้จะเข้าเกียร์ D เกียร์ R จะถอยหลังนะครับมีโหมดด้วยมี Eco โหมดสปอร์ตนี่แหละเมื่อกี้ที่แผงประตูสวิตช์กระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเปิดปิดล็อกประตูแต่ว่า อันนี้ครับเบรกมือ ยังเป็นเบรกมือแบบ ดึงอยู่นะครับเดาว่าข้างหลังคงเป็นดรัมเบรกก็เลยจะใช้เบรกมือแบบนี้นะครับข้างหน้าเป็นแอร์แบ็กคู่ทั้งคนขับคนนั่งด้วยนะครับครบเลยดีไซน์พวงมาลัย สวยงามเป็น multifunction ควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์นะครับรับสายวางสายได้หมดเลยสวิตช์ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านซ้ายนะ ตามสไตล์ยุโรปนะครับ ก็รถที่มาจากจีนก็จะเป็นพวงมาลัยซ้ายสวิตช์ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนู้นเหมือนกันด้านขวาเป็นสวิตช์ ที่ปัดน้ำฝนครบอยู่นะครับหมดเลยมี ปรับระดับไฟหน้าได้ด้วยนะครับ ไปเตือน TPMS ลมยางได้นะครับครบเลยตรงนี้ โอเคเลยเดี๋ยวเราลองไปนั่งข้างหลังกันว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับเข้า ง่ายนะแต่คุณผู้ชมจะเห็นว่าเบาะเนี่ยชิดมาแต่อันนี้เขาปรับให้เบาะมันถอยมาเยอะมันก็เลยเห็นว่าเราชิดเข่าแล้วนะครับจริงๆแล้วอ่ะถ้าปรับเบาะข้างหน้าให้พอดีเดินหน้าไปสักนิดนึงอ่ะจะได้ที่เป็นนีรูมประมาณสักถัดออกไปอีกประมาณสักคืบนึงก็ผมนั่งได้นะ โอเคนะครับแต่ว่าเบาะรองนั่งเนี่ยมันต่ำไปนิดนึงถ้าได้เบาะรองนั่งสูงแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับถ้าคุณผู้ชมมาดูที่หัวผมนะครับ headroom เนี่ยมันเหลือ แต่ถ้าทำเบาะรองนั่งให้สูงกว่านี้ headroom มันจะไม่เหลือแล้วนะครับผมว่ามันพอดีแหละนั่งข้างหน้าสบายแต่นั่งข้างหลังอ่ะ มัน มีพื้นที่กว้างจริงนะครับแต่ position อาจจะเมื่อยนิดนึงเพราะว่าเบาะเนี่ยมันจะเอนไปกว่านี้ครับไม่ได้แล้วมันเอนได้ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ ห้องเครื่องด้านหน้ากันนะครับว่ามอเตอร์เขาเป็นยังไงนะครับผมเห็นอะไรบ้างจาก ห้องเครื่องตรงนี้นะครับ เราจะเห็นอย่างแรกเลยก็คือ สายดึงฝากระโปรงนะครับแต่ผมยังไม่เห็นห่วงที่ใช้ดึงตัวเปิด ตัวที่ชาร์จนะครับปกติแล้วเนี่ยอย่าง Good Cat หรือว่า VinFast เขาจะมีห่วงดึงตรงนี้สมมติว่าเราดึงจากข้างนอกไม่ได้เราสามารถจะมาดึงห่วงได้แต่ตรงนี้ผมยังไม่เห็นนะครับรถไฟฟ้าส่วนใหญ่จะมีห่วงอันนี้ผมยังไม่เห็น มอเตอร์อย่างที่เขาบอกนะครับว่าเป็นมอเตอร์แบบขับหน้าเราจะเห็นอุปกรณ์อยู่ด้านบนมอเตอร์เลยทั้งอินเวอร์เตอร์ทั้ง DC to DC ทุกอย่างอยู่ที่ด้านบนหมดเลยนะครับ โครงสร้างภายในเนี่ยเป็น โครงสร้างที่เป็นเฟรมคู่เข้ามาตรงนี้นะครับแต่เขาจะมี cross member ขวาง เพื่อที่จะรับอุปกรณ์เนี่ยแบ่ง กันทั้งด้านล่างแล้วด้านบน คล้ายๆกับ BM iX2 ที่เราไปถ่ายกันมาครั้งที่แล้วนะครับ เขาจะแบ่ง cross member ตรงนี้ด้านล่าง cross member จะเป็นมอเตอร์ส่วนด้านบน cross member ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์เป็น DC to DC charger นะครับแบตเตอรี่ให้มานะครับเป็น 12 โวลต์ 36 แอมป์ 280 CCA แบตเนี่ย ไม่ได้มีสัญลักษณ์บอกนะครับว่าเป็น AGM หรือเปล่า ไม่มีนะครับ แต่ดูจากลักษณะของแบตนะครับมันเป็นห้องแบ่ง แบบนี้นะครับคุณผู้ชมมันเป็นห้องแบ่งแบบนี้น่าจะยังเป็นแบตที่เป็น lead acid หรือว่าเป็นตะกั่วกรดอยู่นะครับหรืออาจจะเป็น AGM ก็ได้แต่อาจจะยังไม่ใช่แบตลิเธียมนะครับอาจจะต้องเล่าให้ฟังกันแบบนั้นนะครับนอกนั้นด้านในเนี่ย ไม่มีอะไรมากนะครับเล็กๆมีอุปกรณ์ควบคุมนะครับมี ระบบ control ไฟฟ้านะครับเป็นระบบเบรกไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับแน่นอนมีระบบเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ ครบ ถ้วนตรงนี้ข้างหน้าผมเห็นอะไรบ้างนะครับ มี แผงแอร์1แผงและพัดลม นะครับมีแผงแอร์1แผงและพัดลมยังไม่เห็นหม้อน้ำ นะครับแสดงว่ารถรุ่นนี้ไม่มีหม้อน้ำนะ ผมยังไม่เห็นหม้อน้ำนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีหม้อน้ำแล้วมันจะไม่สามารถที่จะระบายแบตเตอรี่หรือมอเตอร์หรืออินเวอร์เตอร์ได้นะครับแอร์ก็สามารถที่จะระบายความร้อนให้กับแผงแอร์ให้กับตัวมอเตอร์แล้วก็อินเวอร์เตอร์ได้ด้วยนะขึ้นอยู่กับว่าเขาดีไซน์ตัวระบบเป็นยังไงนะครับมาดูกันที่สเปคของตัวรถกันบ้างนะครับสเปคของตัวรถพูดกันถึงเรื่องของ ขนาดมิติของตัวรถนะครับขนาดตัวรถความยาวอยู่ที่ 3,270 มิลลิเมตร3เมตร2นะครับก็เป็นรถที่ไซส์เล็กไม่ได้ไซส์ใหญ่ไซส์ประมาณรถเล็กๆที่เป็น compact size บ้านเราเลยความกว้างอยู่ที่1เมตร7นะครับความสูง1เมตร5 1เมตร5 45นะครับ มีระยะสูงจากพื้นอยู่ที่150มิลลิเมตรนะครับคันนี้เนี่ยสเปคของตัวมอเตอร์นะครับ รุ่นที่เป็น ชาร์จ DC ได้ด้วยนะครับอยู่ที่ 47 แรงม้านะครับ ทำความเร็วสูงสุดได้ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จไฟ 1 ครั้งเนี่ยอยู่ได้ 301 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับอันนี้จะเท่าๆกันทั้งรุ่นที่ชาร์จ AC แล้วก็ชาร์จ DC ได้ 301 กิโลเมตร พอๆกันนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยมีมาครบเลยนะครับ ABS พวงมาลัย power ไฟฟ้า EPS มี EBD ระบบกระจายแรงเบรกมีมาให้นะครับมีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับราคาครับ ถ้าเป็นตัว Lumin ที่ชาร์จ DC ได้ที่ชาร์จ AC ได้อย่างเดียวราคาอยู่ที่ 479,000 บาทแต่ถ้าชาร์จได้ AC DC fast charge ได้ด้วยนะครับ ชาร์จในสถานีชาร์จในปั๊มได้ราคา 499,000 บาทมี 2 รุ่นย่อยให้เลือกนะครับให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจชมดูครับ